ทุกคนหรือว่าเราต้องซื้อเปิดทาง
ความเดิมตอนที่แล้วที่เรามาตลาดนัดยันยงหาดใหญ่ วันนี้เราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดยะลามาทุกคนแล้วจะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่เรามาเที่ยวที่ใต้กัน ก็ตอนนี้เราไปเจอร้านหนึ่งในอำเภอจะนะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ทุกคน นี่คืออำเภอจะนะสงขลานะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในนี้
คลิปนี้เราตั้งใจว่าจะพาทุกคนไปดูหลายๆร้านไปหลายๆตลาดที่ทุกคนอาจจะไม่เคยได้เห็น ร้านนี้จริงๆเราก็บังเอิญเจอนะ เราแวะมาหาข้าวกินในอำเภอจะนะสงขลา และก็เจอร้านนี้ตั้งอยู่ ปาทุกคนดูกันนะ
เดี๋ยวนะ โห
คือเราอะอยากจะถ่ายคลิปแล้วก็พูดไปด้วยนะทุกคน แต่ในร้านเนี่ยมีเสียงทีวีดังมากเลยทุกคน เราก็เลยต้องมาพากย์แบบนี้แหละทุกคนเห็นเนี่ยนะเป็นราวตัวละห้าสิบหกสิบบาทเอง แบรนด์ที่สวยในหลายตัวเลยนะ นี่และตัวนี้เนี่ยเป็นของ ยู เอส Open อย่างสวยเลยแล้วว่าถ้าอากาศบ้านเรานี่หนาวนะ ตรงนี้เหมาะมากๆ
นี่ทุกคนนี่แก๊ป แก๊ป แต่ว่ามันไม่มีตัวโลโก้แก๊ปมันเราว่ามันไม่สวย นี่ทุกคนอุ้ยอันนี้ดู อันนี้เลยอะ นี่ อยากย้ายขึ้น เฮ้ย อันนี้ไก่ ไก่ ตาไก่ ตาไก่ นี่ เฮ้ย ไอ้นี่ เอช แอนด์ เอ็ม มะเนี่ย ราวนี้เท่าไหร่อะราวนี้หกสิบบาททุกคน ราวนี้หกสิบบาท เอช แอนด์ เอ็ม มะเนี่ย อ่า ดูซิ มีไหมมีของที่สวยไหม สกูคลาสสิกเหรอหนึ่งเก้าแปดสี่เก่าหรือเปล่าเนี่ย ไหนไหน โห เดี๋ยวเราไปหาดูเผื่อมี Ralph Lauren สักตัวทุกคน ใครจะไปรู้ นี่ในกอง ในกองทุกคน ในกองเนี่ย คนดู นี่บัตรคัดดี้ โอ้
ร้านนี้จริงๆนะของเขาเยอะมากทุกคน แต่ของนี่จะเป็นแนวแจ็คเก็ตอุ่นๆทั้งนั้นเลย คือจริงๆเนี่ยเราก็ชอบนะพวกแจ็คเก็ตแบบนี้ แต่ก็ติดที่อากาศบ้านเราเนี่ยทุกคนที่มันร้อนมากๆไหนๆแล้วเนี่ยเราจะพาทุกคนไปสำรวจในอำเภอจะนะสงขลานะ ว่าจะมีร้านเสื้อผ้าแบบนี้ขายอยู่อีกไหม
ทุกคนมีน้ำหอมด้วยเนี่ย Super Angelo Aquaman นี่มีราคาอยู่เก้าร้อย นี่ อันนี้ นี่ทุกคนเราเจอร้านที่สองแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปร้านนี้ก็เสื้อผ้าเยอะเหมือนกัน ไปลงไปดูกัน
เนี่ยร้านเนี้ยทุกคนดูสิโหยเสื้อผ้านี่เยอะมากๆ และเท่าที่ดูนะพวกเสื้อยืดแบบคัดๆนี่มีเพียบเลย จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราเคยมาแล้วทีหนึ่งนะที่นี่มีของสวยถูกใจเราเต็มไปหมดเนี่ยทุกคนดูเอาละกัน
ทุกคนนี่อีกร้านหนึ่งริมถนนเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีอะไรเด็ดๆไหม นี่ทุกคน หกสิบห้าบาทนี่ ฮะไนกี้อันเนี้ยหกสิบห้าบาท แกป้านี่แกป้า เมื่อกี้เราพาเสียงนี่สนุปปี้สนุปปี้หกสิบห้าบาทสวยนะ จริงทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันมันกลางแจ้งไง มันกลางแจ้งไปหน่อย เราอาจจะสับได้ไม่นาน นี่ Uniqlo สวย นี่ตัวละอ่านี่ Ecko Ecko แต่ว่าเราว่าลายมันตัวมันเล็กไปหน่อย ตัวร้อยแปดสิบ ทุกคนนี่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 ให้ดู ตัวนี้ ที เอ็น ซี แต่ว่ามันเล็ก เสียดายร้อยแปดสิบ เล็กไป เอนี่แมโล
ทุกคนร้านนี้เขาจะเป็นแนวเปิดกระสอบผ้าญี่ปุ่นนะเขาเนี่ยจะเปิดกระสอบทุกวันของเนี่ยค่อนข้างจะสภาพดีเลยล่ะใครที่สนใจนะก็ลองแวะเข้ามาดูของที่เขาเปิดกระสอบใหม่เนี่ยเขาจะลงหน้าเพจ Facebook ตามเพจเมื่อกี้เลย และก็ได้เวลาที่เราจะไปลุยยะลากันแล้ว ไปกันเลย
ตอนนี้เราถึงที่ยะลาแล้วทุกคนมาถึงกับ มากับพร้อมกับฝน <laughs> พูดตะกุกตะกักนี่ทุกคนดูนะ โอ้โห ตอนนี้นี่ตรงนี้เป็นตลาดเมืองใหม่ยะลา นี่เขากำลังเก็บของเลยแล้วก็โอ้โหฝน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  โอ้ยบางมาพร้อมฝนเลย <laughs> คนตัวเท่าไหร่ครับบาง พวกนี้ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอ ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบใช่ไหม เก็บก่อนก่อนก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวเปียกฝน เฮ้ยก๊อฟตัวนี้สวยนะเนี่ย
ผ่านแล้ว มาเลยตอนฝนตก
เฮ้ยก๊อฟตัวสวยจริงว่ะ เอาดิเอาดิ เอาไหมเอาไหมเอาละเอา ทันไหมเนี่ย โคค่า ทุกทุกคนแบบว่าฝน ไม่เป็นใจเลยฝนลงมาด้วย เฮ้ยทุกคนอะไรก็ไม่รู้อะ เรากะว่าหยิบหยิบแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ไป นี่ทุกคน Bridgestone สวยนะ นี่ทุกคนดูนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราพาไปเดินเท่าที่จะเดินได้นะเพราะฝนมันลง โอ้ตื่นเต้นนี่ได้มาตัวนึงแล้วมาถึงอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อีกช่องก็มานะช่องหลงไปหลงมา มามาด้วยกันอีกช่องหนึ่ง
เสียใจพี่ฝนตก
ฝนตกอีกเก็บเลยเหรอครับ โอ้ยอันนี้สวย ทันไหมเนี่ยรีบซื้อก่อนอ๋อคือกลับเลยใช่ไหมครับเนี่ย อดดูเลย นี่ทุกคนเขากลับแล้ว วันเสาร์เหรอพี่กลับแล้วเพราะว่าพี่มาพรุ่งนี้ไปมะพร้าวตลาดมะพร้าวแล้วก็กลับแล้วก็ไปไปนอนไปปัตตานีครับ ครับ ได้ครับยินดีครับ ครับ โทษครับ ขอถ่ายนะครับ อ๋อเก็บไปได้ไหมอ๋อบางขอโทษเขาไม่ไม่ไม่เป็นไรดูก่อนเก็บไว้ได้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวเปียกฝนครับขอโทษครับ ได้ได้ คนดูก่อนนะ ทุกคนเราต้องรีบดูรีบซื้อถ้าโดน ซื้ออย่างเดียวเพราะว่าไม่งั้น ไม่ทันแน่ๆ เฮ้ยทุกคนอันนี้สวยนะเนี่ยโมตุน เสื้อโมตุนสวยเลย โอ้ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว <laughs> ฝนมาฝนมาฝนมา หลบฝนหน่อย ฝนฝนตกฝนตกฝนตก นี่เขาเก็บหมดแล้วอะเสียดาย โอ้นี่ก็สวย
ตาย ตาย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 
ตายตายโอ้ย เอาแล้วเฮ้ยสวยว่ะตัวเนี้ย
สวยมากเลยอ่ะ
สวยอะดิ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
ทำไมมันตก
ไม่เล็กข้างใน
ทุกคน โอ้ย ทุกคนเราตั้งใจจะมาฟาร์มของอ่ะ ฝนตกแบบแรงมากแบบแรงเลยอ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเผื่อฝนจะหยุดแล้วเขาจะขายต่อเพราะว่ามันก็มีหลายๆร้านนะที่แบบตั้งๆเนี่ยทุกคนดูดิ ตรงนู้นอ่ะเขาก็ยังตั้งกันอยู่เดี๋ยวไปดูร้านที่เขาเปิดอยู่ก็ได้โอ้จะเสียดายมากเลยทุกคน ทุกคนหลังจากหลบฝนเสร็จใช่ไหมเราก็เลยพาทุกคนมาอีกตลาดหนึ่งเขาเรียกว่าตลาดเปิดท้าย มาสด้านี่เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้างไป เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเปิดท้ายมาสด้าหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ทุกคนดูนี่ มีให้สับราวครับดูนี่ แต่ว่ามีของหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย โอเยอร์ อะไรอะไร แต่จริงๆอ่ะทุกคนตลาดตลาดมันใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าด้วยความที่ฝนตกอ่ะเขาก็ไม่มาขายกันไงทุกคนดูดิ แต่ก่อนมันไม่ใช่แต่ก่อนช่วงที่ฝนไม่ตกคนเขาจะเยอะกว่านี้ นี่นี่อันนี้ซื้อไปตัดดีปะ เนี่ยเอาไปตัดเนาะทำ เดี๋ยวเขาดูดิ อ๋อซื้อไปตัดเอาเลยไหม
ดูครับดูครับชอบตัวไหน สวยอะพี่
ใหญ่ปะวะ อ๋อมีอย่างนี้เลยนะมีทำแบบว่า
Reebok Red Wing
อ๋อ เฮ้ยตัวนี้สวยเนี่ยตอบ เออว่ากางเกงพอซื้อได้เนี่ย
เท่าไหร่
ไม่รู้ราคามันยังไม่เท่า หมายถึงว่าแบบพอแบบถ้ามันไม่แพง <laughs> เฮ้ยอันนี้อ๋อ
ผู้พายดีเว้ย
ทรงนี่มันเป็นเหมือนทำเหมือนคาโก้เนาะ ไหนไหนไหนดูซิ คนเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ นี่ยี่สิบบาทสามตัวห้าสิบ เฮ้ย คน เฮ้ยฟลอริดานี่สวยนะ เป็นอะไรอ่ะอ๋อจะเก็บนี่สวยอยู่นะ ไปดูอาจจะมี อันนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวตัดให้ดูเบตตี้ทุกคน เบตตี้บูฟ สวย น่าจะน่าจะทรงผู้หญิงนะ มีไนกี้ เรานี้เดี๋ยวถามราคาก่อน เรานี้เท่าไหร่ครับบาง อ๋อหลายราคาใช่ไหมครับ อ่า นี่ทุกคนนี่พิโค พิโก้เดี๋ยวดูนะ อันนี้หลายราคา เฮ้ยสวยนะเนี่ยโลโก้เนี้ยทุกคน อ๋อด้านหลังไม่มีมีแค่ลายข้างๆ แต่ว่าไซส์มันเล็กไปหน่อย ที่ซื้อมาปะ
ไม่ได้ซื้อ
เอาไม่ได้ซื้อตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวเท่าไหร่
ไม่ได้ถามราคาด้วย
ไม่นี่ไง
อะไรอ่ะ
ราคาไม่เท่ากันเหรอ
เออคันนี้ไม่เท่ากันเท่าไหร่ราคา
ตรงนี้อ่ะนะ
เออต้องถามบังเขาก่อนมีเบตตี้ตัวหนึ่ง
Cherry Baby
สวยนะ สวยอยู่
What is Cherry Baby
เฮ้ยอันนี้อ๋ออันนี้เป็นดีซีซีธรรมดา เฮ้ยร้านนี้ดูดีอยู่ เปียกอะเนี่ย
ชื้นเลย
เออ ผ้าเขากันไม่ดีต้องเป็นผ้าใสกันดีกว่า
ไม่สวย
เออสวยก๊อฟอันเนี้ย สวยว่ะ
เลยเอาออกปะเนี่ย
ไหน แช่ออกอย่างเงี้ยก๊อฟต้องแช่แช่ไฮเตอร์ออกอยู่
ลายไปด้วยป่ะ
เฮ้ยไม่ไปดิ พี่พี่จะหงิดใจว่าอาจจะได้ของเนี่ยนี่ <laughs> ก๊อฟไม่แน่เว้ย
เขาได้เขาได้กางเกงตัวหนึ่งแล้ว
อะไรนะ
เขาได้กางเกงตัวหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้
กางเกงใส่ทำงาน
ตัวไหน
ตรงนู้น แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาขึ้นให้ครบก่อน
อ๋อเออน่าจะพอได้ของนะวันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่ U ไม่ใช่ Polo Ralph Lauren นะทุกคนอันนี้เป็น ยู เอส ยู เอส Polo ความนิยมก็จะสู้แบบของ Ralph Lauren ไม่ได้ นี่นี่ให้ดู ตั้งจิตใจนะไม่แน่ ไอ้นี่ก็สวยนะเจ็ดสิบเจ็ดนะ อันนี้อะไรอ่ะ คนลายอยู่ข้างในอ๋อนี่เดดพูล ตื้อนี่เป็นไง ทุกคนครับซิปอีกแล้วแต่ยังแต่ยังไม่ half zip ชอบเลย เขาไม่บอกราคาเลยเหรอต้องต้องถามเอา อ่ะก๊อปแค่นี้ก็ได้ เป็นดิครับ แต่ว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่เนาะไม่น่าใช่ มิลวอกกี้ ขวัญใจช่างไหมก๊อฟ ขวัญใจช่างว่าอ๋อไม่ใช่ทีมบอลนี่หว่าไอทีมทีมทีมทุกอย่างจำไม่ได้ละ อ่า บอก กะเอาใช่ไหมก๊อฟ
ไม่รู้มองไม่เห็นเลยกะเอา
<laughs> กะเอาไปทุกคนว่าในนี้มีเสื้อแต่เขาไม่ได้ขายกัน นี่ทุกคน สองตัวสามร้อยเอาก๊อฟหายกันไหม
เหมือนจะได้แต่ก็ได้ฝั่งนู้นว่ะ
ได้ จริงเหรอ
อืม
อ๋อ เฮ้ยทุกคนนี่ไนกี้ อ่าไนกี้แต่ว่าเดี๋ยวดูนะ มันเป็นแบบนี้ ทุกคนดูตัวนี้ดิสวยอ่ะเนี่ย ป้าย สาม เอ ดูลายดูลายเขาสวยนะ เฮ้ยลายกวางสวยเชียร์ สวยนะเนี่ย สี่สิบบาท ดู เดี๋ยวดูก่อนว่ามีสวยๆไหมอีก เดี๋ยว คนตรงนู้นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดู
เป็นกัปตันซานต้านะกัปตันซานต้า Limited Edition ต่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะเป็นงานวินเทจญี่ปุ่นนะกัปตันซานต้า
โห
ป้ายแท้นะ ของแท้ราคามัน สี่ห้าพัน พิเศษคืนนี้ ห้าร้อย ราคานี้หาที่อื่นในโลกใบนี้ไม่เจออีกแล้ว
เฮ้ยก๊อฟเฮ้ยเท่ว่ะก๊อฟเท่จริง คุณ คุณควรซื้อ
บางนี้ตัวเท่าไหร่
หกสิบบาทป่ะ อันนั้นตั้งไว้ห้าร้อย
ก๊อฟ
ใครจะเอาราคาเท่าไหร่ว่ามาเลยเอาเป็น
เดี๋ยว คนหกสิบบาท
นักร้องนำวงในวันหน้าหลังทัวร์นะหลังทัวร์คอนเสิร์ตราคามันหลักพันเราตั้งไว้ห้าร้อยพอ
นี่ หกสิบบาททุกคน
จะเอาราคาเท่าไหร่ว่ามาเลยสองร้อยห้าสิบไหวไหม สองร้อยห้าสิบ
นี่อาจารย์ก๊อฟเขาเป็นคนเจอ
ไปหน้าหลังเต็มๆเลย ซานต้ากัปตันซานต้าปีแปดห้านะ Limited Edition นะ
อาจารย์ก๊อฟเจอไหม อาจารย์ก๊อฟเจอไหมเจออีกไหม
ตัวหนึ่งอ่ะ
Demo nak apa? Demo dah apa? Kita kita boleh cara-cara lagi demo demo duitnya no. Ya dua ratus ni murah suk bel.
มีคน วิเทจล็อกเกอร์
Eh belah toko ke mahal bel nak boleh pakai tu bel. Tengok.
ปกติคนเยอะกว่านี้ไหมครับบาง
ปกติคนเต็มเลยแต่คืนนี้คนน้อยเราเลยลดราคาพิเศษไปเลย
คือปกอ๋อฝนมันตกใช่ไหมเขาก็เลยไม่มาขายใช่ไหม
ใช่ฝนตก ที่จริงถ้าฝนไม่ตกเต็มตลาดเลย
เออก็ว่าอยู่ว่าปกติคนจะแน่น
ฟังสี่สิบบาทสามตัวร้อยหมดแล้วนี่เบลkalau cak hitam ราคา
อ๋อ
tiga ribu.
Lah dah lah.
Tengok.
Saya cak ni.
Ha, lai tawi satu lima tak kurang lah.
Alah.
Ha, pak Kyuden.
โทษขอโทษครับป้า
ถือถือให้ ฟังสี่สิบบาทสามตัวร้อยนะ ตายไป
คน นี่
เอาไปจอแดนหกสิบบาทเหมือนกัน ไนกี้จอแดนนะอันนี้เป็นงานใหม่นะถ้างานเก่าโอ้หัวลั่นนะหัวแตกเลยตัวนี้
ลาเลย ลาเลยนะ
งานเก่าอะหัวแตกเลยหลักพัน
เอ้ยโทษครับ
ครับ
ได้อะไรมาไหมครับเนี่ย อ่าสวยอยู่นะเท่าไหร่เนี่ย
Nak ya.
ร้อยห้า
ฮะ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบอะครับ
ได้
สวยอยู่สวยสวยเลย ที่ผมยังไม่ได้อะไรเลย
Ini kita wi yang tak dua ratus lima atau dua ratus tok apa? Dua ratus. Hak ni enam puluh
ก๊อฟเขาใจนี่แล้ว นะ
enam puluh tok atau lima puluh tok.
เขาจะเอาไปเก็บแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ย
Hak ni satu tok bai. Hak ni. Lapan puluh ha.
โอ้
Lapan puluh.
Untuk satu
ดี ซี ปึ๊บปึ๊บ ทุกคนที่แชมเปี้ยนมีป้ายออกเป็นป้ายเป็นป้ายแบบนี้
จอแดนแบบวีลมาปลดในปลดตัวดิ
คนเราก็ลืมดูเราเนี่ยเรายังไม่ได้ดูพลาดเลยเนี่ย ไม่งั้นเรา นี่ มิกกี้ มิกกี้เมาส์ พวกนี้ต้องเอาไปซักเอาไปแช่ดีๆ
Jadi empat ratus empat ratus kena tok bang. Kita empat ratus juga bang. Murah suk bang.
เฮ้ย แต่มันเล็ก
เป็นโอเบดูลายหลังเต็ม
<laughs> คนมันเล็ก
โอเบลายหลังเต็ม
นี่จานกอล์ฟ <laughs> สวยแต่มันเล็กกันดิ
สวยนะตัวนั้น
เท่าไหร่ครับบาง
ตัวนั้นแปดสิบบาทครับ
เขาดูมันเล็กไงโอ้
สวยจัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูกัน
โอเบส่วนใหญ่จะมีแค่คำว่าโอเบอย่างเดียวนะแต่อันนี้มาหลังเดือดเดือดแบบนี้
พ่อค้าขายเก่งมาก
เก่งมาก
พ่อค้าขายเก่งมากเลย
ขายเก่งขายอยู่ร้านเดียวเลย เลย
พ่อค้าขายโคตรเก่ง
ร้านอื่นคนอื่นไม่ดูเลยดูร้านนี้ร้านเดียว
นี่โคลอมเบียโคลอมเบียทุกคน ราคาไม่แพงหรอกประมาณแบบแปดสิบร้อยหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ชอบชอบชอบ entertain ดี
เออสนุกดีนะ เฮ้ยป่าไม้ใส่ไหมทุกคน ก๊อฟถ้าฟิวถ้าฟิวพี่ใส่มันจะเป็นยังไง
มากับไทยฮะ
ถ้าฟิวพี่ใส่มันจะเป็นยังไง
Jacket Hunter
เท่ป่ะเท่ป่ะ ไม่ได้อยู่ป่ะหรือไม่ผ่าน โซมไหมถามดิ <laughs> ว่าโซม มันทำให้มันทำให้เราหมองมากเลยนะ ทำให้หล่อจริงยังไง จริงนะ
ต้องต้อง ต้องจัสตินบีเบอร์ไอ้เหี้ยใส่ได้หรอ
หล่อหน่อย เออมันแบบ อุ๊ยใส่ไม่เกิดว่ะ นี่เราก็ไปขอให้เขาเลือกก่อนแล้วเราก็ไปขอกับพี่พี่ขอแบ่งหน่อยอันนี้พี่จับอยู่ตรงเนี้ย
Uniqlo เป็นผ้า
ใช่เหรอ
skinny นะเออผ้ายืด
ดีป่ะ
ใส่สบาย
เท่าไหร่วะ
ใส่สบายเป็น skinny ราคาเต็ม
ยูนิโค ใช่เหรอ
พันสี่ใช่เนี่ย Uniqlo นี่
เฮ้ยแต่ก็ดีนะก๊อฟเอาไหม พี่ใส่ได้อยู่นะแต่เอวเท่าไหร่เหอะ
ไม่รู้ ก็มีกางเกงนี้เยอะแล้วอ่ะก็เลยไม่ชอบแต่ก็จะว่าเอาตัวนี้นะ
เนี่ย เดี๋ยว
เดินเดินหลายๆละ
เฮ้ยนี่ก็สวยว่ะก๊อฟ บางมีมีที่วัดเอวไหมครับบาง
เอ๊ะแล้วแล้วนี่
นี่ดูจานก๊อฟได้ของไหมครับ
ไม่เดิน ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เล็กไปตัวนี้เอวไม่ได้
ตัวนี้เหรอ ขอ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 วัดอันนี้หน่อยได้ไหมครับบาง
Kiri pek ha tengok kan.
ปีแปดห้า limited edition กัปตันซานต้า ดีไซน์กัปตันซานต้าลายทะลุใหญ่
เอวเท่าไหร่ครับ สิบสี่แต่ว่ายืดได้ครับเอวมันยืด
สามสี่อะ
ยืดได้ สามหกได้
ผมใส่สามสามสองสามสามได้ใส่ได้อยู่นิ้วนึง
ครับแต่ว่ากางเกงนี่ผ้ามันยืด
ใส่สบายอยู่มั้งก๊อฟ
ใส่ใส่สบายครับ
พี่ว่า
ของอะไรตัวไหน
ใส่ใส่ใส่สบาย
อ๋อ Uniqlo ใส่แต่ไว้ตัวเนี้ย
ครับใส่
เออพี่เคยใส่อยู่
มันยืดพี่
คนนี้ได้มาแล้วครับสามร้อยบาท อาจารย์ก๊อฟเล็งตัวนี้ โทษนะครับขอดูหน่อย ผ้าอันนี้เป็นงานผ้าขาวสามสิบสองตัวห้าสิบ นี่ทุกคน Quiksilver สวยนะอ๋อแต่ว่ามันสแกนเองอันนี้มันสกรีนเองแต่ว่าไม่ใช่ของ Quiksilver นี่คนละแบบ เฮ้ยทุกคนนี้สวยนะ เอาไปวางที่ร้าน เอาเอาไปวางที่ร้าน หยิบไป ทุกคนรอบนี้เสื้อนี่ แบกมาจากยะลานะครับมานั่งเครื่องมาเลยนะครับ ใครที่ไปดูที่ร้าน
โอ้ย โทษทีเห็นราคาต้นทุนละ
เอ้ย พลาดแล้ว เอาหน้าให้ค่าเครื่องบินหน่อย ช่วงนี้กำลังหิวด้วย คีนคีนเงี้ยขายได้ นี่กลิ่นในไฮเตอร์เนี่ยเลยว่ะก๊อฟใช่ป่ะ
กินไฮเตอร์ใช่
ใช่
และคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ตอนต่อไปกัน
ทุกคนตรงนี้อยู่ติดทางรถไฟนะครับ เฮ้ยทุกคน สนใจเลยลูก